เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีผู้ชมทุก
Degradation of the natural environment more on display than Dead Horse Lake.
ท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับฉลามปีนเกลียวของผมกันอีกแล้วนะครับมีคนบอกว่าให้ตั้งชื่อมาหน่อยผมจะตั้งชื่อตัวนี้ว่าน้องชักกี้กันแล้วกันเฮ้อน่าจะโหดเว้ยสายเชือดสายเลือดสาดเนี่ยต้องชื่อนี้เท่านั้นแล้วก็ผมมีการไปเก็บเลเวลนะครับกับ landmark มานิดหน่อยซึ่งทำให้ผมเนี่ยได้นะครับในส่วนของท่าใหม่มาก็คือตัวนี้เป็นโปรตีน digestion นะครับมันก็จะทำให้ได้โปรตีนได้เลือดเวลาเราไปกินอาหารเนี่ยมากขึ้นติดตั้งไปแล้วก็อัปเกรดไปเลยทีเดียวนะครับเลเวลฉลามตอนนี้น่าอยู่ที่8หรือเปล่าไม่แน่ใจ8โอเคมาดูนี้ได้ แล้วก็เดี๋ยวพอเลเวล10นะครับมันจะกลายเป็นผู้ใหญ่นะครับกลายเป็น adult แล้ว อัพไปเรื่อยๆไอโซน่านี้ไม่ต้องอัพละกันแล้วก็เดี๋ยวอัพตัว Tiger Body นะครับ โอเคก็สำหรับค่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นพวกโปรตีนอะไรต่างๆนะแต่บางทีผมเรียกให้มันง่ายๆไง มันก็จะมีรูปเพชรเนี่ยผมเรียกเพชรไปเลย <laughs> อะไรประมาณนี้ขออภัยถ้าเรียกผิดแต่ที่รู้ก็คือตัวเนี้ยคือโปรตีนนะครับเดี๋ยวเราจะเรียกโปรตีนก็แล้วกันอัพไปเรื่อยๆก่อนตัวนี้ ไอตัว body ตัว tiger ตัวนี้จะช่วยให้เราเนี่ยได้โปรตีน mineral mutagen อะไรพวกนี้นะครับมากขึ้นนั่นเองตอนนี้บวกถึง 20% ว้าวสุดยอดถ้าเราไปฟาร์มนะครับเพชรก็จะได้อีกระดับหนึ่งตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราไปทำ quest กันเลยดีกว่า quest ตอนนี้มันจะมีอะไรบ้างเอ่ยเดี๋ยวขอ track แป๊บ นี่มี2 quest ก็เป็น quest พวกฆ่า grouper ธรรมดานี่หว่าอ่ะเอาฆ่าตัวนี้ก่อนแล้วกัน grouper ไม่ใช่ grouper เรียกผิดอยู่ด้านนู้น500กว่าเมตร สำคัญเลยก็คือต้องเก็บ landmark เยอะๆมันจะมี body shadow นะครับหูแล้วก็ข้างหน้าทำไมคนเยอะจังเนี่ย อ๋อเหมือนตรงนี้จะมี2 quest ที่เราทำได้คือฆ่าคนก็ได้นี่หว่าก็มาดิมาเลยครับ เดี๋ยวเราต้องเอาคนเนี่ยดีดใส่กันด้วยก็ได้ดูดูดูปั๊บเหวียกว้าวไอตัวนู้นหน้าแหกอันนี้ฆ่ามาก่อนแล้วก็กระโดดป้าบใส่อ๋อนี่มันต้องทำแบบนี้ครับ นี่ตัวที่อยู่ไกลๆนี้ก็จะได้บอกว่าโดนได้ไงป้าบป้าบ ป้าบไปป้าบไปเร็วเร็วเร็วหมดเวลาแล้วลงน้ำก่อน โอเค พี่มาแล้วก็ตีใส่ด้านหน้าล่วง <laughs> น็อกเลยทีเดียวอันนี้ฆ่ามาก่อนแล้วก็ดีดป๊อบโอ้ยโคตรไกลดีดไกลมากเลยเนี่ยมาแล้วมาแล้ว hunter มาแล้วครับ hunter ก็มาเลยครับ hunter ดีดใส่คนดีดใส่คน เข้ามาเลยนี่นะฆ่ามาก่อนแล้วก็ดีดใส่คนด้านนู้น เฮ้ยเบโยวิลลี่กำลังมา hunt เรา ได้หมดดิครับ
The scourge of the swampland,
เข้ามาแล้วครับ
Bayou Willie.
นี่อ๋อชื่อบายูไม่ใช่เบโยบายูวิลลี่ เดี๋ยวผมจะเล่นเนื้อเรื่องด้วยนะตอนแรกกะจะไม่เล่นครับมีคนบอกว่าเนื้อเรื่องอ่ะโคตรดีได้เดี๋ยวพี่จัดให้โอ๊ยโอ๊ยแรงนี่หว่าฮะดีใส่เพื่อนมันเลยนั่นไงตัวนั้นไง ออมปุ๊บข้ามเพื่อนมาก่อนดีใส่มันเฮ้ยข้ามมันลงมาได้ป่ะปุ้มเรียบร้อย เฮ้ยมาแล้ว Bioelectric Treat นี่แหละร่าง bio นี่หว่าเขาบอกว่า ถ้าเราล่า hunter มากๆเนี่ย เราจะได้ skin ของ Bio Electric นะครับ เป็นสายที่ทำแบบว่า damage พวกพิษอะไรประมาณนี้นะครับ น่าจะใช่ทุกคน โอเค เกี่ยวกับพวก stun target แจ๋วแจ๋วแจ๋วกินเลยกินเลยกินเลย บายูวิลลี่ ตายคาที่ไป แล้ว
The shark hunters have arrived.
เรียบร้อย ส่วนตรงนี้ยังไม่ตายอีก
Soon we will see them in action
หลายตัวกินกินกิน กิน
and quite possibly discover which one of them stole my parsnip.
อ๋อกินมันให้หมดเลย โอเคเฮ้ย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 ใครจะยิง เอามาอีก มากันอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไปไปฆ่ามันมาก่อน แล้วก็ตีใส่มัน โอเค ตัวนี้จะยิงกู ตีใส่ ว้าว ผมไปฝึกมาแล้ว ค่อนข้างพริ้ว ไม่ง่ายนะน้อง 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 วับ มาโอเค ดีด ดีด ความพริ้วมากขึ้นแม่แจ๋วแจ๋วกระชากมาก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร ข้างบนจะยิงผมครับ ด้านนู้นจะมาก็บวกไปเลย บวกไปเลย ยาวๆ ยาวๆ มาเลย ตายหากันหมดแล้วตอนนี้ นี่จะหนีกันเหรอหนีเรียบร้อยแล้ว กินก่อน
A successful shark hunt is traditionally celebrated with off-brand cinnamon whiskey and large quantities of pseudo.
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ ใต้เรืออีก ข้ามไปก่อน ข้ามไปก่อน level up เลย ครับ ตอนนี้เลเวล 9 แล้ว หุยมึงมากันเป็น GTA เลยเหรอ มาโคตรเยอะ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป มาแล้ว พุ่งมา งาบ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  เอาฟาด ฟาด จะหนีไปไหน กระโดดหนี ด้านนู้นดีใส่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ปุ๊บ ผิวผิวผิว บอกแล้วว่าผิวตอนนี้ ข้ามมา ข้ามมา ข้ามไม่ติดสักตัวหนึ่ง เริ่มหลบกันแล้วครับ ตอนนี้ทุกคน ป้า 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 บ๊อบบี้มาครับ
The bartender lifing,
เอาแล้ว บาร์เทนเดอร์
Bobby Bojangles.
มาทำงานล่าไดโนเสาร์ เฮ้ย ไม่ใช่ล่าไดโนเสาร์ <laughs> ไปติดไดโนเสาร์ล่าฉลาม เป็นแค่ผู้หญิง อย่ามาเกากับพี่น้อง นี่แน่ เรียบร้อย ฟุบโยก โยกมา กินมา ฟาดใส่ บ๊อบบี้เหรอ บ๊อบบี้ต้องเจอชักกี้นะ เจอชักกี้ไหมน้อง คีบมา ดีดใส่ไป นี่ นี่ วู้
This latest cycle of attacks will certainly be among the most infamous chapters in the long, troubled history of human-shark relations.
เหมือนมีหัวใจ ครับ New Evolution มาแล้วครับท่าเพิ่ม ท่า เพิ่ม โอ้โห เล็งไป ด้านหลังเวียงใส่หูไอ้ท่าดีดนี่โคตรแรงอ่ะ บอกเลย ปั๊บ ข้ามมา ขยี้ ขยี้ ขยี้มาน้อง โอ้ย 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 เจ็บ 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 เฮ้ย เดี๋ยวก่อน คีบมาก่อน นี่แน่ คนขับเรือ โยก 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 ปุ๊บ มา ต้องใช้ความพลิ้วนะครับ ใช้ความพลิ้ว โอเค แล้วก็พุ่งไปงาบ ตามด้วยดีดล่วง เรียบร้อย กิน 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 โอเค ไปดีกว่ามั้ง quest ต่อไปครับ
Having evaded justice for her heinous crimes, the shark is now the subject of a bounty.
ให้มันตามล่าผมเรื่อยๆ กูดำหนีก่อน ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว เติมเลือดหน่อย เติมเลือดหน่อย โอ้ย ชิวๆอ่ะ ชิวๆ เดี๋ยวเลเวล 10 นี่ตัวใหญ่แล้วเนี่ยทีนี้ ตรงนู้นไปด้านไหนวะเนี่ย มันขึ้นสูงเลยนะ สงสัยต้องขึ้นด้านนี้เลยมั้ง อะไร ไป ไปอย่างนี้เลย ขี้เกียจหาทางแล้วนะครับ ตอนนี้ ถึงไหมเนี่ย เอามันขึ้นไม่ถึงนี่หว่า ไม่ใช่แล้ว เฮ้ย ลงเร็ว ไม่ใช่แล้วเนี่ย ลงก่อน โอเค เรียบร้อยหาอะไรกินก่อน โอ้ข้างหน้าตรึมครับ แสดงว่าตรงนี้เราต้องหารูเข้าข้างล่างนี่บอกว่า นี่มีรูอยู่น่าจะใช่นะ แต่ตอนนี้ขอกินเนื้อเติมเลือดให้เต็มก่อน เอาละ คงจะเป็นรูนี้สินะทุกคนปั๊บ แสดงว่าถ้าเราจะฆ่าพวก hunter ไปเรื่อยๆก็ได้เพราะดูแล้วก็ไม่น่าจะยากมากนะครับเราจะได้เก็บ พวกแบบว่า skin ของ bio ให้ครบทุกส่วนได้ มันใส่ ได้หลายส่วน
Humans' attention spans are short. They've already forgotten about the shark and her many crimes, so thus ends the bounty.
เอา ละมาแล้วมีตัวอันตรายหรือเปล่ามีไอ เคครับ ไอเคเหรอไอเคเหรอมึงปั๊บเวียงคนละที่กันปะเนี่ย น่าอยู่คนละที่กับผมหรือเปล่าวะ กินไปก่อนกินไปก่อน เนี่ยมันอยู่ตรงไหนเนี่ยอ๋อมันซ่อนเลยไม่เห็นกันมานี่เลยมึง ดีดปลาใส่ให้มือปั๊บ ขยี้มาขยี้มาตอนนี้เราสามารถขยี้จระเข้ได้แล้วครับหลังจากที่เราเลเวล8ไปไหนล่ะฮะจะหนีไปไหนล่ะมาเด้ฮะอ้วอู้ว้าวว้าวแจ๋วแจ๋วโยกหลบข้างหลังนี้ ข้างหลังนี้ไปพุ่งหาพุ่งหาสะบัดปุ๊บเรียบร้อยเสร็จ กินเนื้อได้เลยนะครับแบบหมดเกลี้ยง ตรงนี้มีทางลงข้างล่างผมว่าอาจจะมีของหรือเปล่าวะอุ้ยตรงนั้นต้องใช้เป็นตัวโตครับเป็นผู้ใหญ่ก่อนถึงจะได้ งั้นมาด้านนี้ดีกว่า ด้านนี้คือ quest โอเคไป เหมือนเสียงไอ้เคตามผมมาด้วยเมื่อกี้เปิดได้บอกว่าเนี่ย น่าจะได้อยู่พังครับพังพังพัง เอาละนี่ landmark landmark เฮ้ย เมื่อกี้มีเลเซอร์ปืน
I would like to assure the Antolini crime family that this footage will in no way be used in the final edit of our program.
เรียบร้อย ครับ ตรงเดทฮอตนี่เรา เปิด landmark ทั้งหมด อีก 5 จุดนะครับมันมี10จุดผมเปิดไปแล้ว5เฮ้ยเฮ้ยมนุษย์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  มนุษย์มึงยังไม่เลิกใช่ไหมได้เลย เดี๋ยวมาหาความคาบมาแล้ว1ตัวดีดจัดไปจัดไปหัวหน้าเหรอหัวหน้าเหรออุ้ยโอ้โหไม่แรงจังวะเนี่ย อ้วอ้วโอ้ยเจ็บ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 เลยเจ็บเลยเนี่ยเฮ้ยเร็วรีบคีบรีบคีบรีบคีบรีบคาบมาเกือบไปแล้วไหมล่ะ เวียง โอเคไปย่อแล้วก็ด้านนู้นดีดดีดดีดไปเลย ตรงนี้มีคนเพียบขอหน่อยเถอะคาบมาดีดใส่ มาเลยวะกินแม่งให้หมดมึงกูกินมึงบนนี้แหละ
Poor.
เอาเดเอาเดเอา
I wouldn't know him from Adam.
เด เอา
If he kill another fisherman,
มาไ ปเรียบร้
that's between them and him, yeah?
อย โอ้ยโคตรมันเอาล่ะเรากลับมาที่อุโมงค์แล้วนะครับตอนนี้ ไปหากูเปอร์รู้สึกว่ามันต้องลงไปด้านล่างนี้เอาละไปนี่ไงอยู่ตรงนี้กันนี่เองโอเคมาข้ามมาก่อนแล้วก็ดีดใส่เพื่อนมันจะได้ไวครับผมกินกิน
With a
มาเลยโอ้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 ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแขกไม่ได้รับเชิญจะเอาเหรอจะบวกเหรอโอ้โหกี่ตัวเนี่ยมีหลายตัวนี่หว่า ที่มันจะมาแบบรุมผมครับจะ2รุม1ครับก็มาดิครับได้หมดแล้วครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้เยี่ยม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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้เว้ยอย่างนี้2รุม1นี้ก็แย่โอ้ยโอ้ย ไม่ใช่ว่าเราจะเก่าขนาดนั้นดิ่งใส่ไปก่อนปุ๊บโยกมามึงโดนแน่เดี๋ยวแป๊บนึงไปล็อกตัวไหนวะเนี่ย มันค่อนข้างที่จะล็อกมั่วเวลามีหลายตัวเนี่ยต้องระวังให้ดีตัวเล็กนี่มาก่อนกินก่อนกินก่อน เติมเลือดไว้ก่อนได้มาเลยมาเลยโอเคโยกลงมาจัดการสวนสวนข้างหลังข้างหลัง เข้ามาเข้ามาเข้ามาอ้วโดนอ้วเจ็บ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  ปลามานี่ปลามานี่กินปลาก่อน โอ้โห โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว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  อุ๊บอุ๊บพาปลามาเติมเลือดก่อนเรียบร้อย โอเคมึงเมื่อกี้ติดมาแล้วตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอวะเอาตัวนี้ก่อน หลบมา เออถ้ามีหลายตัวนี่ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึง เออเร็ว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 อุ๊บเฮ้ย ติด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 ปั่นแล้วเรียบร้อยทีนี้ก็เหลือ one on one one on one ฟาด มาหลบแล้วก็สวน เอาดิ อุ้ยควงควง เรียบร้อยเสร็จนะครับ ไปคิว Apex Predator 1,000 เมตรเดี๋ยวตอนนี้เรากลับก่อน เพราะเราเมื่อกี้เราได้ของมาเยอะมากนะครับ เฮ้ยแล้วทำไมไม่ติดตั้งท่าให้ผมวะเนี่ย อ้าวเวรกรรมเมื่อกี้ลืมติดเหรอสงสัยผมไม่กดปิดหรือเปล่า เอาล่ะทุกคนเรากลับมาแล้วครับตอน
The bull retreats to the grotto for refuge and quiet reflection.
นี้เดี๋ยวเราก็ต้อง ใส่ ท่าที่เราได้มา มีบวกเลือดนะครับเพิ่มเติม ตัวนี้น่าจะอัพได้ จัดไปเลือดเราก็จะบวก300นะครับ อ๋อแล้วก็มีการ knockback ด้วยสำหรับไอ้พวกแบบว่าที่ขับเรือที่เป็นคนนะครับ ทำให้ knockback ช่วยได้ 30% โอเคใช้ได้แล้วก็โปรตีนเหลือ 20,000 ตัวนี้ต้องใช้ 14,000 ยังอีกยาวไกลเลยนะเนี่ย ส่วนโซน่าอัพได้อยู่นี่หว่าอันนี้เอาละอัพไปแล้วก็อย่างนึงที่เราได้มานะครับคือฟันครับ เดี๋ยวลองติดดูนะอ๋อ ตอนแรกเนี่ยฟันเราจะเป็นฟันแบบซี่เล็กที แต่ถ้าเราใส่ Bioelectric Teeth เข้าไปเนี่ย ฟันเราจะซี่ใหญ่ขึ้นครับ แต่ความถี่จะน้อยลงแต่มันดูแบบดุขึ้นเว้ย เฮ้ยได้อยู่นะเหมือนเวลากัดเนี่ยเราจะปล่อยเป็นกระแสไฟฟ้านะครับทำ damage 2แล้วก็ทำให้ stun นะครับผมเคาน์เตอร์ในระยะ2เมตร เป้าหมายเนี่ยจะโดนครับโอเคแล้วก็จะ หายไปในประมาณ3วิหรือเปล่าประมาณนี้โอ้ยแจ๋วเว้ย น่าดูโหดขึ้นเยอะเลยไปเลยทีนี้ step ต่อไปของผมก็คือผมจะ ทำการล่านะครับในส่วนของ landmark ก่อน ซึ่งผมจะดูก่อนว่า landmark ตรงไหนน่าจะมีบ้าง ผมว่าน่าจะเป็นมุมบนนี้งั้นเรา mark นะครับเขตนี้ไว้ก่อนไปเลยครับทุกคน อยู่ด้านไหนด้านนู้นใช่ไหมโอเคไป โดดไปโดดไปโดดไป ยาวเลยอุ้ยแต่ว่าไอ้ท่ากิ้งนี้รู้สึกว่าจะไวมากเลยเนี่ยทุกคน กิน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 คนนี่ปล่อยไปก่อน ด้านนู้นด้านนู้นด้านนู้นคนเยอะมากเลยวันนี้ หรือจะล่า hunter ดีวะ เดี๋ยว กระโดดถึงปะไม่ถึงตรงนี้ตรงนี้โอเคฟาดฟาดสะบัดเรียบร้อย ให้แบบ hunter มันมาสักตัวหนึ่ง
We won't linger on this point, as this isn't a program about ski boats or competitive
เรือจะพังแล้ว มาเลย มาเลยพี่ชายด้านนู้นมีคนว่าดีดใส่เจ็ตสกี เอาล่ะตรงนี้แหละน่าจะมีของบ้างยังไงเจอแล้ว landmark หนึ่ง landmark ตรงนี้หนึ่ง จัดมา ต้องการอีก 4น่าจะ
The threats to our oceans seem overwhelming, but by working together now, we can ensure that future generations always have a place to dump their old tires.
ได้ของครับ ปลดล็อก กันไว้ก่อนทีละ เรื่อยๆเรียบร้อย ข้างหลังมีอีก ป่ะ อันนี้คือจุดที่เรา mark ไว้ แล้วก็มีทางลงตรงนี้ได้ เดี๋ยวเปลี่ยนตรงนี้ ตรงนี้มันน่าจะอยู่ข้างบนไหม อ๋ออยู่ในรูนี้แน่นอนเป็นสมบัติครับต้องใช้ Elder งั้นขอข้าม ต้องเป็น Elder เท่านั้นเว้ยตรงนี้ไม่ได้งั้นเราต้อง mark ด้านนี้แทน ไปเรื่อยๆครับผมอันนี้กินก่อนกินกินนี่ไง มันจะมีสายฟ้าออกมาเมื่อกี้นะครับสังเกตดูปั๊บปั๊บแต่ต้องรอระยะก่อนมันจะปล่อยได้ ประมาณ3วิแล้วก็หายไป โอ้เท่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  เอาละไปกันขึ้นบนเลยข้างบนมีมนุษย์เล่นน้ำด้วย โอ้โหนี่มันชายหาดที่โอ้ยป้าอ้วนป้าเบาหวาน <laughs> ป้ามาก่อนไปหาเพื่อนไป ดีดเลยไอ้นี่จะหนีจะหนี จะหนีข้ามมา
Time is running out for our shark.
ดีดใส่ยาน ดีดใส่ เรือ
Hunters are on the water bringing their explosives and poor impulse control with.
โอ้ยปืนปืนมาแล้วมันมาแล้ว Hunter Warrior ควับข้ามมาดีดดีดกำลังมันกำลังมันเร็ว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  อย่าเก๋ากับพี่ อย่าเก๋าอย่าเก๋าปุ๊บโยกปุ๊บโยกแล้วก็ไปขึ้นเชือด ตีใส่ โยกมาโยกมากำลังมันเลยมึงไปส่งตัวเก่งๆมาหน่อยดิกระจอกอย่างนี้มันชิวเกิน ปุ๊บโยกหลบไม่โดนหรอกครับข้ามมาครับ ดีใส่คนขับเรือ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ววุบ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 นี่ผิวผิว บอกแล้วว่าผิวเดี๋ยวผมจะล่า hunter อีกตัวหนึ่งวันนี้นะครับ ข้ามมาข้ามมา ดีดไปก่อน โอเค มานี่อีกตัวหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้เก่งตัวนี้เก่งดีดไป ระวังระวังด้านหลัง ต้องมีกินบ้างเพื่อจะให้เติมเลือดบ้างเล็กน้อย เร็วเร็วคีบมาคีบมาโยกมากินโยกมากิน โยกหลบโยกหลบอ้วอุ้ยโดนว่ะไม่เป็นไรยังได้อยู่ครับ ข้างหลังนู้นหลบ ไปหาพุ่งข้ามมาดีด ยังไม่ตาย ซ้ำก่อน โอเคมา ดีเข้าไปให้โดน โหต้องใช้เมาส์ไวมาก มา ตัวหนึ่งมานี่ ดีดเข้าไปโอ้โหฟิวไกลเลยไปเรียกตัวเก่งๆมาหน่อยดิ เชือดเชือดเชือด เอาให้เรียบให้หมด
Sharks are responsible for just 3% of hunter deaths.
ยังไม่มีใครมานะครับใน ตอนนี้
Drugs, alcohol, and poor firearm handling account for the rest.
สแกนของ มีของบ้างบอ กว่า มนุษย์นี่ต้องบอกเลยว่าให้โปรตีนเยอะนะครับ ข้างบนครับเซอร์ไพรส์เป็นไงว่าไงวัยรุ่น ตอนนี้ threat อยู่ที่2ที่เราก่อความไม่สงบให้กับเหล่ามนุษยชาติ <laughs> โอเค ฮัลโหลเป็นไงบ้างพวกตัวนู้นตัวนู้นเร็วเร็วเร็ว โยกก่อนโยกก่อนเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บมานี่ดีใส่ ผิวโยผิวโยฉลามผมว่า ด้านนี้มาเฮ้ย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 พาไม่ติดติดแล้ว ดีใส่ตัวนี้เอาไม่โดนเอาปุกกี้ปุกกี้พอตามล่าผมครับได้ดิครับผมรออยู่เลย
The savage shrimper, Pookie Paul.
ยานลำไหน แม่เป็นแบบว่าพวกชิวๆชอบเล่นกีตาร์เอามึงโดนแดกแน่ ใส่เสื้อสีเขียวงี้กูชิวเลยกูบอกเลย ไหนไหนปุกกี้ ปุกกี้มานี่ปุกกี้ อ้วอ้วเจ็บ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  เจ็บอยู่แต่ว่าไม่เป็นไรข้ามมาก่อนเดี๋ยวดีใส่ปุกกี้หน่อย ปุกกี้คันไหนเนี่ย คันนี้ปุกกี้คันนี้ฆ่าปุกกี้ก่อนเร็วเอาปุกกี้ดีดใส่ hunter เดี๋ยวตายแน่ปุกกี้รอแป๊บ โอ้โหโอ้โหแย่ ปืนนี่ดุจังเลยแต่ละตัว ข้ามมานี้ ดีดเข้าไปเรียบร้อย
Things are getting heated in this war of attrition between man
เป็นเกี่ยว กับพวกของที่น่า จะได้แร่ครับ
and nature.
งับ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  สบายเลยค่าพวกนี้นี่กินกิน เรือติดไฟฟ้าได้ด้วยครับดูเลยครับ ผมต้องข้ามไปเรื่อยๆเพื่อที่จะให้มันเนี่ย พาตัวที่โหดกว่านี้มาจากการผมเว้ย เอามา มาเลยมึงพามาแล้ว ดีใส่ นี่คือท่าฉลามฟาดหางเว้ย เรียบร้อย hunter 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 ยังหนี
A shark attack too often provokes Port Clovis locals into killing every swimming creature along the coast.
เรียบร้อยเลเว ล 3 ตอนนี้มัน ตายกี่คนแล้วเนี่ย อุ้ย ผมล่อไป 3แล้ว นี่หว่า คือถ้าระดับ4ตัวนี้มาแน่นอน เอาเลยให้ถึงระดับ4ไปเลย มาแล้วพี่มาพี่มาไวๆกันหน่อยไม่ได้วะเนี่ย โอ้โหมาช้าเกินว่ะตอนมาช้าแล้วแบบ เราก็ต้องฆ่ามันอยู่อย่างเงี้ย มานี่ฆ่ามาก่อน ดีดใส่ข้างหลัง ตัวนี้มาด้านนู้นหนึ่งคนหนึ่งคนเยี่ยม มาแล้ว ว้าวเย่ เข้าไปเข้าไป มานี่มานี่พามา ลำหลังลำหลัง ถ้าเราเอามันลงจากเรือได้นี่ก็คือชิวๆและสบายมาก ตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้นพร้อมแล้วไป ดีดใส่เข้าไป ข้างหลังตัวหนึ่ง ล็อกเป้ากูใหญ่เลยนะมึงข้ามมาข้ามมา ข้ามมาก่อนข้ามมาก่อนอุ้ยไม่ติดไม่ติดข้ามไม่ติดนะครับ เอาความผิวเรา ดีดใส่ลำด้านหน้าโดน แม่นเป๊ะแม่นเป๊ะ จัดไป กว่าจะขึ้นระดับ4นี่ก็ไม่ง่ายดีกว่า มาแล้ว โอ้ยติดใบพัดกินเลยตัวนี้กินเลย กินไปเลยกินไปเลย ลงก่อนลงก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมันกินนี่ก่อนเฮ้ยมันยิงมันยิง ได้ ฮัลโหล ว่าไงวัยรุ่น จัดไปด้านหลังลำหนึ่งปั๊บใส่ มาอีกตัวหนึ่งฟาดจะ4แล้วจะ4แล้วถ้า4มาแล้ว เอาแค่ step 4พอนะโอเค มาแล้วได้แล้ว ตอนนี้เริ่มมาเยอะเลเวล16แล้ว Hunter เลเวล16ก็ไม่ได้โหดผมว่า Predator แม่งโหดกว่าเยอะ Predator พวกนักล่าในน้ำที่เป็นจระเข้ใหญ่อ่ะ อันนั้นอ่ะโหดมากดีดดีดดีดโยกมาโยกมาข้างหลังข้างหลังมี ตัวหนึ่งเดี๋ยวแป๊บคาบตัวนี้มาก่อนแล้วก็ เอาตายซะอีก นั่นไงลำใหญ่ นี่ชาวประมง ชาวประมงปล่อยไป เขาทำมาหากินนะครับ เลี้ยงครอบครัว โอ้โห คือประมาณว่าฆ่าไวมันก็ไม่ มา ว่ะระดับ 4
With the bounty on the line, the shark hunters get serious about finding our bull shark before
งั้นไม่ เอาละไปดีกว่านึกว่ามันจะ มาง่ายที่ไหนได้ไม่ค่อยมา คาบจระเข้มาได้ยังว่าตอนนี้เราสามารถคาบจระเข้แล้วดีดได้ไหม ยังไม่ได้เหรอ เอายังเอาอยู่ ยังเอาอยู่เอาได้ดิ มา มันน่าจะขึ้นแถบสีฟ้าผมว่า แถบสีฟ้าที่เป็นวงๆนั้นอ่ะงั้นกินพวกนี้ก่อน ยังได้ถ้ายังได้กูก็ยังเอาถ้ามึงยังมาอยู่ก็ยังเอาอยู่เว้ยโอ้โหโอ้โหดูมันเอาไม้ฟาดกูไอ้บ้าโหดจัง ทำไมพวกมึงโหดกันจังเนี่ยเถื่อนเถื่อนจริงแน่ มาแล้วข้างหลังดีดไป โอ้ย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  โอ้ยเริ่มแรงเว้ยแต่ใกล้เลเวล4แล้วอดทนอีกนิดเดียว กิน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 เดี๋ยวขึ้นชาร์จต่อเลย มาแล้วพวกปุ๊บโยกมามานี่ ระวังระวัง โอ้โหมีปลาไอ้นี่นี่หว่าคือปลา canister มาโอ้โหเริ่มจะล่อระเบิดกันแล้วนี่ แค่ฉลามนะเนี่ย ปั๊บใส่ มาแล้วเลเวล4
The fishing phenom, Candyman Curtis.
นี่ครับ เป็นนักล่าปลาอยู่ด้วยพวกชาวประมง ล่าฉลามโตโอ้โห MC โว้ยเอื้อโดนดิกู ดีดมันไปก่อนแป๊บหนึ่ง โยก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 ขึ้นก่อน เอานี้มาก่อนข้างหลัง จัดไปต้องเล่นทีละตัว ไอตัวนี้ป่ะข้างหน้าเนี่ยใช่นี่หว่าข้ามมาก่อนดีดลูกน้องมันใส่มันก่อน ข้างบนมา เอาลูกน้องดีดใส่ โอเค ลูกพี่มันอยู่ด้านนู้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอ้โหเรือขวาง เรือขวางมานี่มึงไปไหนล่ะ โอ๊ยมันยิงแล้วมันยิงโยกเร็ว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 มาแล้วฮัลโหล แล้วก็โอ้ยโดนอะไรวะเนี่ยคาบลูกพี่มาคาบลูกพี่มา ตีดเลยเรียบร้อย
The marine predator displays little caution as the situation further escalates.
ว้าว Adrenal Gland โอ้ rank increase แล้ว rank เพิ่ม พอแล้วพอแล้วก่อน ตอนนี้ก่อนทำไมไม่เจอพวกนี้เลยวะเนี่ยเดี๋ยวผมขอย้อน กลับไปด้านนู้นก่อนแป๊บนึง ตรงนู้นมีเขียวเขียวปลากินกับสมบัติอ๋อมันมีสมบัติอยู่ตรงนี้ครับ เมื่อกี้กูก็น่าจะเลยไป เปิดสมบัติก่อน ควับเข้าไปสมบัตินี่ก็เป็นส่วนหนึ่งใน การฟาร์มเลเวลเช่นกัน
Traveling around, we are constantly reminded of how man's intrusion has disrupted the fragile equilibrium of the marine world.
จุดต่อไป ทีนี้ข้างหลังมีอีก2 ชุด ตรงนี้อยู่ข้างบนถูกแล้วโดดขึ้นมาก่อน จะขึ้นไปไงเนี่ยสูงมากเลยเดี๋ยว กระโดดกระโดดนั่นแหละถึงแล้วโอ้โหได้แล้วเยี่ยม แจ๋ว ก <laughs> ระโดด2ชั้นได้เว้ยเอาว่าเดี๋ยวตอนนี้เรากลับกันก่อนนะครับเราเลเวล10แล้วครับ เราจะเปลี่ยนเป็นอดัลแล้วทุกคน ว้าวสุดยอดโอ้โห ไซส์มาหือปลาเลย3 เมตรแล้ว เนี่ย
The shark is now an adult, and she should probably spend less, save more, and start researching indexed mutual funds.
สุด ยอดตอนนี้ shark เราเป็น ผู้ใหญ่แล้วครับตอน นี้ เราก็จะเป็นนักล่าแบบเต็มตัวมากขึ้น ไซส์อยู่ที่2เมตร60มีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างเดี๋ยวขอเช็คแป๊บ ตอนนี้นี่ไง Adrenal Gland Max Speed บวกโอ้ ลองกดติดตั้งดูดิ เพราะเราเอาโซน่าออกได้นี่หว่า โซน่าเราไม่ใช้ เราติดโปรตีนนี้ ส่วนอันนี้เป็น mineral ฟาร์มแร่ mineral ก็คือสีฟ้าตัวนี้แน่นอน โอเค เอาล่ะงั้นเราก็อัพอันนี้เลยนะครับตัวนี้อัปเกรด ใช้โปรตีน เฮ้ยกูกดผิดไปเนี่ยกูว่ากูจะอัพท่านี้เดี๋ยวแป๊บ ผิดไม่เป็นไรเดี๋ยวได้อยู่ อ่ะใช้แต่โปรตีนอย่างเดียวโปรตีนพอดี จัดมามันจะบวกทั้ง speed ทั้งปอดทั้งหลบ โอ้โหทุกอย่างอ่ะคือเน้นความไวครับความไวโดยเฉพาะเสียดายตรงหางตรงคีบตรงหัวตอนนี้เรายังใส่ไม่ได้ เรียบร้อยโอ้ยบึกเลยนี่หว่า ตอนเนี้ยสิ่งที่ผมอยากจะรู้คือเราทำอะไรได้บ้างหลังจากที่เราเป็นไซส์นี้แล้วเดี๋ยวเรา มุ่งหน้ามาตรงนี้ก่อน เพื่อดูว่ามี landmark อีกเปล่า เป็นการไปลองพลังความโหดด้วยเอาละขึ้นบนกันครับ เหมือน quest จะมีมาใหม่ด้วยครับ คือ quest แต่ละ quest เหมือนคล้ายๆว่าเราเนี่ย จะต้องทำการ level up ก่อนนี่ไง Apex Predator คือตัวนี้ครับเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมจะไปด้านนู้นก่อนนะครับ อ๋อข้างนู้นที่เราเห็นไกลๆนี้มันเป็น ป้ายทะเบียนนี่หว่า แล้วมันอยู่สูงมากขึ้นไปเอาไงวะเนี่ยเดี๋ยวลองฆ่าเข้หน่อยดิเฮ้ยมันเปิดก่อนเลยอุ้ยเขมือบมาได้เลยเฮ้ยคาบติดเลยนี่หว่า เหมือนจะคาบติดครับหนีเลยครับมานี่ติดไว้ไม่ติดยังไม่ติดครับได้แต่สู้สบายเลย สู้สบาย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 มึนปืนว้าวว้าวเชือดเรียบร้อย โคตรโหดแล้วตอนนี้ฉลามเราอะ ไปต่อ พอปิดโซน่าไปนี่รู้สึกว่าจะสแกนยากขึ้นนะครับในตอนนี้ อ่ะมุ่งหน้าไปเก็บป้ายทะเบียนแป๊บ เอาล่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นไปเอาป้ายทะเบียนก่อนถึงป่ะเนี่ย ถึงไหนวะเนี่ย โอ้ยอยู่สูงอะเนี่ย ไม่น่าจะถึงว่ะเฮ้ยไปเอาไงวะเนี่ยโคตรสูง เอาเป็นว่าวันนี้เอาอีก quest หนึ่งแล้วกันครับ เป็น quest ล่า Predator ตัวนี้บาราคูด้าไปเอาล่ะทุกคนมาถึงแล้วครับดูเหมือนว่ามันอยู่ฝั่งนู้นว่ะ เราต้องข้ามทางนี้นี่ทางนี้ข้ามได้โอเค นี่จุดที่เราเคยมาทำ quest วันก่อนเนี่ยตรงนี้ที่ผมโดดข้ามมาแล้วก็ มันจะมีตรงที่เราต้องใช้ตัวใหญ่ก็คือ Adult นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เราจะพังได้แล้วมันยังมี Elder อีกนะ รู้สึกว่าเวล 20 จะเป็น Elder
The Needle-Tooth Nightmare, the Barracuda.
นี่ไง Apex บาราคูด้าครับน่าจะโหดแน่นอนเลยตัวเนี้ยผมว่า ค่อนข้างมั่นใจ ข้างหน้านี้บอกว่า นี่แหละเอามาเอามา มันโดน stun ได้อยู่โอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ยโหดดูนะโหดดูนะเอาดิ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 ขยี้มันได้อยู่ครับไปไหนแล้วครับเนี่ยไปนู่นแล้วตามไป ตามมันไปกินปลาก่อนไม่รีบเชือดสวนสวนมาสวนมา สวนมาสวนกลับไม่โกง เออข้ามมาแล้วข้ามมาแล้วข้ามมาแล้วขยี้ขยี้ อยู่ไหนอีกโอ้โหจะหนีอย่างเดียว สู้หน่อยดิสู้หน่อยดิเอาหลบมาแล้วก็ counter attack งาบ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 ขึ้นมาข้างบน สู้ข้างล่างกูมองไม่เห็นไปนู่นแล้วนะครับเลือดเหลือนิดเดียวไม่ได้เก่งเหมือนที่คิดนี่ว่าฮะนี่แน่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 เชือดมาเชือดมา เดี๋ยวเอาปลาดีดใส่มันแม่งเลยกดส้นตีนนักมึงอยู่ไหนมึงเหรอ ฟาดใส่มึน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  มึนแล้วมึนแล้ว ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว ไม่โดนกูหลบทันพอดี มานี่ มานี่มานี่ เลเวล10กับเลเวล10นะครับสบายมาก ตามหูแต่เรากัดมันโดนยากมากเลยนะ
Barracuda.
นี่เรียบร้อย
While most recognize it as the title of a classic rock radio staple, did you know that it's also a fish?
อุ้ยได้ฟัน ใหม่ ฟัน สาย โครงกระดูกเหล็กครับ
Well, it's true.
แจ๋วเลยแจ๋วเลย ไปเลยกลับไปดูกันเลยที่บ้านเรานะครับว่าเป็นไงบ้างตอนนี้ ดูดิว่าฟันที่ได้มา
The grotto provides a brief respite from the Sturm und Drang of
เป็นไงบ้าง ลองใส่ดูก่อนอุ้ยฟันยังใหญ่เลยทุกคนโอ้โห โหดเลยนะเนี่ย ตอนนี้มันจะมีบอกอายุด้วยอายุต้องระดับ teen ถึงจะใส่ได้ ไอตัว stun นี้กับอันนี้ที่บวก damage กัดเรือแรงขึ้นอีก 12% โอ้ยกูชอบเลยงั้นเอานี้แหละอัปเกรดด้วย ไปอัปเกรดนี่จะบวกเพิ่มเป็น10กับ24คูณ2แจ๋ว เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ ไซส์มัน 3.4 เมตรโอ้โห เมื่อกี้ตอนแรกที่อัพทีแรกเรากดเข้ามามัน2กว่า 26 กลายเป็น3เมตร4แล้วครับ แล้วก็ใส่ฟันไปนี่ต้องบอกเลยว่าถึกโหดมากขึ้นแต่ยังไงเนี่ยมาลองดูความโหดของฟันนี้ใน part หน้านะครับสำหรับใน part นี้กดไลค์ไว้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับผม